ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ สันในพี่น้องผม สันในสันในตับ แล้วก็เครื่องในงามๆอืม เฮาสิเฮ็ดกินแซ่บๆพี่น้องผมเดี๋ยวมื้อนี้ให้คู่เกียวเฮ็ด มีน้องปอยนางเอกของช่องเฮา มีน้องเปรี้ยวแล้วมีคู่เกียวครับผมคู่เกียวให้เกียรติมาเฮ็ด
ฮะโอ้
มื้อมื้อนี้ลาบ่ครับเฮ้ยจังไดเดี๋ยวอ่าต้องบอก เอฟ ซี เฮานำนะเอ๊ะคือบ่ไปสอนว่าวันจันทร์ก็คือเพิ่นลาเพิ่นติดธุระด่วนอ่า ผู้สาวเพิ่นมารับปริญญาพี่น้อง อืม ลาบฉลองปริญญา
ตบมือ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 เอ
จากคู่เกี่ยว
อ
อืม
เอาบาบาบานั่นบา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 
แจมแจม เนี่ยเคียงในหลายๆนี่แซ่บ
บาบาโอ้เขินอ่ะ
บรรยากาศลาบยโสพี่น้องเบิ่ง
เอาตบมือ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 ก่อนตบมือตบมือตบมือ
เบิ่งขี้เพียเฮา อืม
โอ้กูจะกินอย่างเดียว
อืม ครับซอยพลอยๆเห็นบ้าเอ็ดบอกว่าพลอยที่สุดแล้วว่าซั่นแม่นบ่ ว้าวตอนนี้ปานนั้นบ่เกี่ยว
เออ
แม่นครับ
ว้า
เปรี้ยว
ซอยจุบ่เนี่ย
มันบ่เปื้อเสืออยู่บ่บาด เอาแล้วแต่ครับลาบเบิดนี่แหละ
เปรี้ยว
อืมแล้วแต่คู่เขียวสิเฮ็ดอยู่สารคามไปยังไดสู่สารคามอยากฮู้นี่ ลาบคือกันกับลาบยโสบ่
คือกันนี่แหละครับ
คือกัน เดี๋ยวห้ามทำมาเบิ่ง อ่าคู่สารคามมาลาบยโสพี่น้อง
เปรี้ยว
อ่ะ โอ้ยพี่น้องเลยพลอยดีบ่คู่เกี่ยว
ร้อยดีครับ
คู่เกี่ยวบอกว่าแทบสิบ่ได้หั่น แบบนี้ต้องละลายในปากพี่น้องผม อืม
โอ้ไอไอไอ
เดี๋ยวถามอัน
เปรี้ยวไอไอไอ
เรียนจักปีแล้ว
เรียนมาสิบปีแล้วจ้ะ
เรียนสิบปี
จ้า
สิบปีจบปริญญาพูดเขาเป็นหมอเป็นแพทย์แล้วอันนี้เขาก็จบปริญญาพี่น้อง
ว่าเฮา
ออกจากนี้ออกจากนี้
อืม
เฮาบ่มักเป็นแพทย์เป็นหมอเนาะ
อืม อ่ะ โอ้ยสวยงามพี่น้องผมสวยงามพี่น้องผม
เฮาเน้นจบ
เห็นบ่พี่น้องขันเนื้อมันพลอยซ้อยข้าวเดียวขันเนื้อมันพลอยซ้อยข้าวเดียวพี่น้อง นี่ละ อืม ไอ้ คู่เจียวยีราฟงัวเป็นบ่
เป็นอยู่ครับ
อืมคือมีผู้ว่ากินลาบงัวบ่เป็นแน่ยัน มีแต่ผู้กินเป็นวันนี้นะ อันนี้ก็ซอยนะครับเด้อซอยคู่ย่างแล้วเฮาเฮาเน้นอ่าบ้าเอ็ดให้เครื่องในกับเนื้อมาแบบในอัตราส่วนที่พ่อหมอพ่อเจาะว่าซั่น อืม
ขาดบ่มีบ่ได้เด้
งานลาบงานนี่ขาดบ้าวมีบ่ได้ เอาว่างหันบ่ได้กดอัดอ่อนเว้าฟรีดี อืม กับการถือกองประคองชีวิต เพิ่นบ่ได้เอิ้นเด้นี่ เพิ่นพากันไปซื้อมาสิกินในครอบครัวเพิ่นแต่ว่าบ้ามีอายเกรงใจย่านเพิ่นเหงาบ้ามีขับรถไกลอ่าเห็นซีนเห็นความซอยยินถามว่าหยังว่าสิลาบงัวบ้ามีก็เลยตน ก็เลยมากินเป็นหมู่ อ่ะพี่น้องผม
ดิ
<coughs> ไทย
ไม่ได้เห็น
ไทยสารคามซอยซีนนี่ว่ามีรู้สึกว่าอยากออกตอนใหญ่ๆอยู่เด้แบบว่าโคโลเคเลเนี่ยจังหน่อยนะพี่น้องสังเกตที่ซอยอย่างไรนะ อืมคันแม่นสไตล์บ้ามีบ่ซอยใหญ่ขนาดนี้เด้ว่ะเห็นบ่นี่ ส่วนตัวว่าถือว่าใหญ่แต่ว่ากระสูตรไผกับสูตรไผล่ะเพิ่นว่ามันจังเต็มปากเออมันจังเต็มปากเต็มคำดีว่าซั่น
กระสูไพ่กระสูไพ่น่ะ
อืม สกลนครเฮาก็กินมาแล้วล่ะพี่น้องลาบสกลนคร สูตรหลายลาบสกลนครนี่ อันลาบยโสนี่เอาไปเอามานี่มันมันเป็นต้นตำรับอีหลีบ่ล่ะเดี๋ยวนี้ อืม อ่ะ ซอยตับ แม่นบ่ อืมบ่ผู้ใดคือพ่อคือเจ้า อืมน้องพรขาดบ่ได้บ้ามีได้แล่นไปซื้อมาขวดเดียวจานหนึ่ง
เขาไปนี่
อืม
น้องพ่อนเขาไป
มาที่นี่ น้องพรกับบ่ทันเข้าเท่าเยนี่ เฮ็ดคลิปมาแปดปี กินลาบงัวใส่น้องพรมาแปดปี น้องพรยังบ่ทันมาหาบ่าวมีเลย น้องเปรี้ยวบอกว่าน้องพรไปตายใส่ว่าซั่นพี่น้องผม อ่าบ่เป็นหยังครับ เขาบ่เขาว่ามีบ่ได้ว่าดอกก็บอกง่ายๆซะบ่ามีก็มักเป็นการส่วนตัวแล้วก็ทีมงานเฮาก็มักเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วล่ะครับผมเขาบ่เขาเขาหยอกเว้านัวหัวม่วนขอตรวจว่าไปหลายๆคันว่าผิดไปเด้อน้องพรเด้อ เอา เอาเลยคู่เกี่ยว สดๆเลี้ยวๆบ่มีตัดบ่มีต่อนี่ เอาซ้ำใดอีก เครื่องในจุกๆพี่น้อง เครื่องในจุกๆพี่น้อง ว่า ลาบงัวอยู่เฮียนนี่ว่าซั่น เอา อืม เอาเลียนนี่เขาเดี๋ยวบ้ามีสิบ่ถาม คันว่าเฮ็ดคือกันนี่บ้ามีสิบ่ถามพี่น้องเบิ่งสูตรของบ้ามีกับของคู่เกี่ยวดีๆเด้อมาจากสารคามนี่ import เบิ่งอืม นำเข้าจากสารคาม อืม อืม ของงัวเนี่ยตัวหนึงว่าซั่น
ค่ะ
โอ้เพิ่นใส่เพียแล้วเพิ่นใส่เหรียญเลย อ่าบ้ามีสิบ่ถามสิบ่เว้าแล้วถ้าเพิ่นสิเฮ็ดนะ
ไม่ว่าง
สูตรไผกับสูตรไผพี่น้อง ขาดบ่ได้
ลุงจะเข้ามากินข้าวไหมนี่
ขาดบ่ได้ อ่ะโอเค เอาจัดไป เห็นบ่ลาบคือกันแต่มันบ่คือกันมองนั่นล่ะของไผเฮ็ดแบบใดเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าว่ากันสูตรไผสูตรมันพี่น้อง
ทำยังไงไหมหนูไม่รู้
อ่ะ ปึ๊บ คันว่าพ่อใส่ไม่ได้แม่นบ่ อือหือ
ไม่เอาแล้วค่ะ
อ่ะเบิ่งกันสดๆ
ได้แล้วเมื่อคืน
อืม อืมอืมเออพี่น้องผม เอา
หนีก็ได้ค่ะ
อืม
รอบหน้านะคะค่ะสวัสดีค่ะ
อืม เอา อืม อืม ใส่หลายหอมหลายบู <laughs> มาล่อเชียงกับเจ้าพี่น้อง หลายๆอันนี้ อืมเอา จัดไปจวดไป เอา อืมเอา เอาพี่น้องผมโอ้มุด เจ้าสิใส่ร่วมกันแม่นบ่คู่เกี่ยวใส่ร่วมกันทุกอย่างเด้ผ่านเถอะ บ่คือเจ้าเด้ เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าได้กินลาบสารคามของแท้แล้วบาด
กับลาบสารคาม
สกเล็กสารคาม
สารคามมาลาบที่ยโส
มันบ่คือกันดอกพี่น้องว่าโอ้ยมันก็ลาบคือกันลองเบิ่งเห็นเห็นแล้วแม่นว่าบ้ามีบ่ปากบ่เว้าก็แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ด อืม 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 ว้าว โอ้ยพี่น้องผม อืม โอ้บ้ามีมักมองที่บ้าเฮ็ดให้เครื่องในมาจุกๆนี่แหละพี่น้องแบบ
ซิม
ลาบมันเป็นเครื่องในมันเป็นเนื้อมันเป็นเนื้อกับเนื้อพลอยๆบาดนี่ ซีนกับซีนงัวน้อย อืมอ่ะให้น้องเปรี้ยวซิมให้ อืมน้องเปรี้ยวบ่ย่านดิบเด้ อืมจัดไปจวด เป็นจังได
อืม
บ่ขม
เติมน้ำปลาอีกนิดหน่อยแซ่บเลย
เติมไปนิดหน่อยบีใส่อีกบ่บี
ใช่
อืมอ่ะ
นี่ไง
ใส่ถึงสองอย่าง
ข้าวเหนียวก็พอดีใช่ปะ
ผมว้ายบอกแล้วสันในไงยังวะอืม อืม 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 คนลงไปคู่เขียวคนลงไป คนลงไปคนคู่มอง อืม เรียบบ่ใส่อีกบ่พอดีแล้วบ่นี่คือว่า
ใส่อีกก็ได้ครับแล้วแต่
อืมเอาจังถามผ่านถือผ่านถือมาเบิ่งดูมาซีไหมเนี่ย เนี่ยมาซีไหมเนี่ยนี่ เอา เอา จัดไป จัดไปยักบาทเนี่ย แซ่บกับว่าแซ่บเด้อคันว่าเฮ็ดแซ่บก็เจ้าของก็ย่องเขาเนี่ย อย่าสิว่าแต่เจ้าของเฮ็ดแซ่บผู้เดียวหลาย ขาดหยัง
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้ว ไปสิไปเสียเนาะเอามานี่ผู้เดียว ย่องคักว่าซั่นนี่แหม เอ้ย เอ้ย
ดูดูทางผิดเลย ดูแม่เราลง
พอดีเลยเด้คู่เขียว อืมทุกอย่างมันพอดีแล้วเขากินได้บ่ต้องไปเสียดาย อืมใช่ร้อยเดียวจังหน่อยพี่ใหญ่
บ่บ่บ่ร้อยก็ได้
เนาะจังซี่เนาะมันคือมันมันแซ่บแล้วเขาบ่อยากเปลี่ยนแปลงรสชาติที่มันดีแล้วนะ อืม จัดใส่จาน พวกคนก็ให้คือหวานเย็นนี่เด้ อืม สุดยอด ห้อยนาอีกบ้า ไปห้องกินใจห้องเอาใส่เลย ชุดเจียงนี่บ่ผ้าเถอะ อืม เจียงอะไรมันจังบรรยากาศดี อืมคักขนาดบาทเนี่ย อืมว่าเป็นถึงหรอวะ
ผมไม่บอกไปสีนะ
อืม ครับสไตล์เจตนาที่นี่อย่าไปอย่าไปคิดมากครับเฮาบ่เฮาบ่โต้ตอบเฮาบ่ว่าหยังนะ
ข้าวหน่อยกินข้าว
เอาผ่านถือถือก่อน
กินข้าว
อ่า ว่ามันสิม่วน แซ่บบ่คู่เกี่ยว บ่นนะเจ้า ยกบ่ไว้ว่าขาน ผู้เฮ็ดผู้เฮ็ดพี่น้องเออสามสิบกีบ ครับใหญ่ๆ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อว่าสิไปผ่านชื่อคู่เกี่ยวสิบ่เอิ้น บ้าวมื้อนี้ก็มาให้ล้นละ ฮู้อยู่ว่าอยากเอิ้น แซ่บอีหลีพี่น้อง
ทุกปล่อยให้ร้อยนวลมา
ฮะ
ทุกปล่อยให้ร้อยนวลมา
อืม อืมเอานี้จาก อืม
เอาแม่ตัว ต้องให้โดดที่แบบว่าตัวเจ้ากล้อง ฮะ
ก็ถามพี่นี่มาหมูจะเอาไหม
เราอยู่หน้าน้องไผ่โทรเอิญแล้วมากิน
ได้แล้วนี่มันขึ้นมาบอกแล้วบ่ แต่ว่าสิบเก้าสิเอาอีกไม่เอาเตียวจีนตั้งใจเตียวจีนแล้วพี่น้อง
อ้วนตัวบานนี่นะ
ฮะ
เอาผู้ใดเอาใส่บาตรไป ผู้อยากใส่
ไม่พอหรอ
อ่างเนี่ยหิว
เอาผู้นั่งอยู่
แทบสิละลายในปากพี่น้อง
เลย
อ่างเนี่ยปล่อย
ผู้นั่งอยู่นี่เจ้ามือ
ไปไว้เจ้าที่อ่ะ
ไปก่อน มันต้องมีล่ะผู้เอาใส่
แม่ละเราได้ช่วงนี้
สี่บอกเกี่ยวเอง เอา ไม่ได้เถอะบ่อย่างเนี้ย
ได้รับต่อไปได้รับตัวอย่าง
อืมพี่น้องผม
เจ๊แม่ละเราได้ช่วงนี้ยังยาก
แม่
อืมเสียบย่
พอซะก่อน อาจารย์เราเห็นแต่จ่อใส่เนาะ
เกี่ยวอยู่เขาก็ว่าแม่เฒ่ามัน
ก็ว่าจะก็ว่าคิดว่าสิพีกวันนี้เนาะ
พ่อเฒ่าเว้ย หามันเนี่ยยิ้วเว้ย นะก็ขยับมันเนี่ยละแต่ยัง
เอาเก็บความแม่โอ้ย อัน
ำอืมเบิดตอนนั้น
แต่อย่าต้อง
แม่เมื่อคืนแล้วเราเห็นคนที่ควบคุมไปหมดตอนเจ้าของที่แดงอ่ะ
อืมใช้มาได้ก็มาตัวคือมันยัง
ทุกคนเชื่อว่าว่าหายผู้พิษกรรมเองคอยได้กินนะ
นึกสิหวังบ่บุล่ะ
กิ้งเขาหอนผ้าไม่
อืมบ่ถามเบิ่งก็บ่ฮู้แหล้วเนาะ
ปวดปวดหัวแบบตุบๆเลยเวลาได้กินอ่ะเคยสิว่ากระแดกอะซะ
ว่างบ่ขาจังซั่นจังซี่ก็เว้าไปหั่นตัว
เที่ยวเหนียว
คอยแพ้กินผิวอันขีไฟยี่หลีแบบ
เออสิ้นสิ้นสันมันพลอยบัดนี้บ่พี่ใหญ่
อืม
เออ
กาว่ามันเป็นจังซี่นะ
ปกติลาบข้อยเห็นแต่เขาปาดก้อนแดงๆอยู่น้องอยู่ใดมันข้อยเอาจังซั่น
แต่ละเทียคอยกระเดะเอาน้ำมา
มาเหลือสันน่ะคอยตรง
ไว้เอาน้ำมาเห็นแบบนี้ตลอดเลย
มันบ่ค่อยมีเด้ล่ะ
โคตรได้ มันหน่อยมันบ่
อืม มันบ่ค่อยได้สันง่ายๆเด้
นึกว่าเจ้า
สันในพร้อมเนี่ย
อืม
สันว่ามันก็ว่างลาดฟาดอยู่นั่นแหล้ว
สันนอกก็บ่มี
มีสิเกียงบ้าเอ็ดมีลาดฟ้าเลยซ้ำนี่ซ้ำลำโพงพุ่น
สิหัวโตดีแต่ว่าบ่เป็นโตก็แล้วกันละว่ะ
ลาดฟาดเลย
ก็โทษสรุปแล้วก็เจ้าว่า
เสียงเลยอยู่ไส
ฮะ
อยู่บ้านไผบ่
เนี่ยฮะ
เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าก็เห็นเอาอีกว่าผ่านถึงมื้ออื่น
อ๋อจำได้แล้วบ้านมีอารมณ์อยู่
อืมละเจียงบ้าเอ็ด อืม จวดจัดไป
เอานั่งเลื่อนตายละพี่
เดี๋ยวแล้วพ่อมา คือแบบว่าสิบ่ให้มันมีโอกาสเนี่ยมีคนขึ้นมาเลยว่าต้องยิ้มว่าต้องยิ้ม
หมดแล้วป่าน
สิบ่ให้มันมีโอกาสมีคนเล่นก่อนนะไปคิว
มันบ้าหรอกเนี่ยจะไปรับที่ยังรับแล้วรับอีกนะ
ที่ยังปล่อยอุปกรณ์ใช้ไม่ได้เลยจ้ะ
ฮะ
มันพก ก็ได้เปิด
แต่มันเกี่ยวกับของเกี่ยวอยู่เดียวสิว่าเปิดใช่ไหมว่าทายคลิปอยู่ เกือบเป็นน้ำเชื่อม
ห้องไม่มันเดียง
เกือบเป็นอันเชื่อมกับอันนี่ถึงมันโอ้ทองยังไงทำไมมันเป็นอย่างนี้มันก็มันก็ว่องไวดู บางทีมันก็เข่า
โอ้ย เพื่อนเขาถือเขาอย่างเลย เขานางอย่าง
งงมาก มันเป็นแฟนเนี่ยทำไมไม่เอามาใส่เอาอันโคโลเลยวะเนี่ย มันจะอยู่ได้ยังไงอ่ะแกว่าพ่อ แม่มึงอ่ะ ได้สี่แล้วแม่ บ่ให้เจ๊จังได๋ลุยบึบหรือว่าผ่านเนี่ย เขียนก็ไม่ไม่ไม่อยู่ที่ละไปซุ้มดังยางมากับ ยางมันแทงเลยเป็นแต่ยางไม่ใช่อะไรมันกี่ทีแล้ว
อืม
น้ำตาลกับว่านใส่เหรอเนาะ
ดับคำว่าแบบนี้ดับคำว่า
ได้โลเลอร์น้ำตาลอ่ะ
บรรยากาศดีมากคุณนะ
เยอะ
ดีขึ้นเยอะ มีน้ำชิ้นเอาไปหายโอเคจ้ะ
โอ้
โอเค เมียเจ้าอยู่ไสเป็นยังไง
เอาคือขี่รถออกไปว่าหันจะได้มาตอนไหน
เอาวีตัวว่าหัน
อิหยังนี่อิหยังนี่
เวียดบอก
อยู่ซื่อกับลูกพี่น้องอยู่ซื่อกับลูกเกียรตินี่หยังไอ้บ้าเมีย
สรุปแล้ว
อยู่ซื่อกับลูกกูเกี่ยวอยู่ซื่อไปปาดบางนาว เอาหมูเจ้าแปลว่าจังได ข่อยสิอิ่มแล้ว ข่อยสิอิ่มแล้วคุณครู
มาเสียนะครับ
แฮว
มา มา
โอ้ยเจ็บ
มาไหนมา
ก้อยนี่ก็เจ็บหามไปตาตายครับ ต้องเสียง
โอ้ยเจ็บ กินข้าวกินข้าว
โอ้ยคักแล้วผู้มักก็แซ่บซะแล้ว
ก็เลยสิเอาแบบเป๊ะ
เอา ดึงเอา
กินกิน
ๆเอาแบบเป๊ะๆคือถ้ามันจะมาเลยตั้งแต่ให้มันรอไม่มา ก็ทำงานอยู่
พ่ออีหลีคือหูเจ้าว่า น่ะพ่อยครับพ่อยพ่อยผ่านคือ มือวันที่สิบเก้าเลือกเอาแต่เนื้อสันไปเลย ถ้าอยากกินหมองอื่นมา
ว่ากินข้ามใหญ่ได้เด้อเปลืองได้พักกันน่ะ
ยังอยู่บ่ยัง
เอ้ย พูดเลยไหมล่ะ
ฮะ
ตามจะได้เป็นดอก ได้ไม่ได้เลยนะ ประหยัดได้ไหมครับนั่นทำงาน
ได้ไหมได้
ว่าเลิกวันที่สิบเก้านะมันเป็นของปีหกเก้ามันบ่แม่นของปีหกแปด เดือนมกราคมกดเบิ่งผิดมันเป็นเลิกของปีหกเก้า
อืม
สิบเก้ามกราน่ะบานเกิดทำของปีหกเจ็ดว่าวันที่สิบเจ็ดแต่ว่า ไอ้ปลายหน่อยว่าสิให้อันแม่อุทิศไปหาอันผู้ใส่อันให้เป็นเบิ่งให้อยู่ ต้องเรียน
ใครไม่เลือกของบ้ามีบ้ามีบ่ได้สนใจเลยบ้ามีสะดวกเบิกมือใดบ้ามีจัดมือนั้น
ครับ
อืม ว้าว เอาขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่ติดตามเหมือนเดิมมือครับพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองที่ประการใดบ้ามีขอโทษขอให้พี่น้องเด้อด้วยกายว่าจาใจที่บ้ามีได้ทำลงไปพี่น้อง มาแซ่บมานัวน้ำกัน ในประเทศต่างประเทศในจังหวัดต่างจังหวัดพี่น้องผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
แฟนแฟนมือถือไปหายา
รถมันแถวหัวได้รถกัน
หมดเลย
ฟังเสียง
เอาอยู่ครับ
พอแล้วจะขั้น หม้อลงหม้อเดือนปวด